สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ๋า มื้อนี้ใหม่ศรีจะพามาเบิ่งวิธีการและขั้นตอนการแพ็คหญ้าการตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ ตัดหญ้าตากแดดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แพ็คหญ้ากันจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้รถตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รถตัดหญ้าจ้ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีต้องจ้างพวกเขาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราไม่มีรถตัดเองจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วตัวนี้คือเครื่องกระจายหญ้าออกเนาะค่ะเนาะ เครื่องตากหญ้าจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวนี้คือเครื่องของเราเองเนาะค่ะเนาะ แฟนใหม่ศรีเป็นคนขับเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เขาก็สิตากไว้ประมาณสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าแดดดีก็ตากไม่นานจ้ะพี่น้องจ๋า แต่เราต้องรีบทำเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ฝนจะตกมาค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า เครื่องตัดหญ้าแล้วก็กระจายหญ้าตากแดดกันเนาะค่ะเนาะดูกันชัดๆไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เครื่องเขาดีดีค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า พอตากได้ประมาณสี่ห้าวันแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็มาแพ็คหญ้าขนหญ้ากันจ้ะพี่น้องจ๋า ให้ลูกสาวกับลูกชายมาซอยน้อยหนึ่งค่ะ บ่ให้ซอยโดนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลูกชายนะแพ้หญ้าค่ะพี่น้องจ๋า คนงานบ่พอ ก็เลยได้ต้องให้เพิ่นมาซอยน้อยหนึ่งค่ะ พอ พอมีคนงานมาก็ให้เพิ่นอัน
Nei?
ไปพักเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ามาขนหญ้ากันเลย
Gåva, Madis Venetba!
ก็สิมีเสียงในฟิล์มแหน่เนาะจ้ะเนาะ ใหม่ศรีก็สิฮ้องแรงแหน่จ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า
Kort hunger der!
เสียงเครื่องมันดังเนาะค่ะเนาะ เสียงรถมันดัง
Takten!
อ่า ใหม่ศรีถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
Hvorfor?
ว่าน้ำหนัก หญ้าต่อก้อนกี่กิโลเนาะ
Hvorfor ikke sånn hunger?
เพิ่นบอกว่า สิบสอง สิบสาม กิโลจ้ะพี่น้องจ๋า
Å!
Ja vel. สิบสองสิบสามกิโล หักตึนทนหักตึน สิบสองสิบสามกิโลต่ออัน เฮอเวียนนะพูนุษแต่อย่า
Av, og så går dere bare på sida. Og så bare hiver de oppå vogna, og så stabler de.
Ja, ja. เบิ่งรถแพ็คหญ้าจ้ะพี่น้องจ้าแพ็คให้เป็นก้อนเล็กๆเนาะค่ะเนาะ แบบนี้น่าจะมีอยู่บ้านเฮาก็มีจ้ะแบบแพ็คเฟือง แพ็คเฟืองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อุ้ย เบิ่งสภาพจ้ะพี่น้องจ้ะ คนเนี้ย กับเด็กน้อย แซบแขนเมื่อเราพี่น้องเดี๋ยวอัน เดี๋ยวมันสิสิได้ไปเปลี่ยนใส่เสื้อแขนยาวเนาะเพราะว่าอัน มันบาดแขนไหมมันนี่ฮ้อนพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งสภาพเด้ เบิ่งห่มเด้ <laughs> เอ้ย บุกงาน บุกงานกับผู้บ่าววัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ จะควางเท่าแล้วก็ไปเฮ็ดเอางานนำวัยรุ่นเบิ่งสภาพบ่นี่ เบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่ง เบิ่งสภาพใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ ขนหญ้า ขนหญ้าจ้ะกับเด็กน้อยวัยรุ่นค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ได้อัน ทีแรกใส่เสื้อแขนสั้นเนาะได้ไปเปลี่ยนใส่เสื้อแขนยาวไหมจ้ะเพราะว่ามันคันเนาะหญ้ามันบาดจ้ะพี่น้องจ้ะ คันเต็มเลยเบิ่งสภาพ เบิ่งหัวเบิ่งหางเลยนี่โอ้ยบ่ได้เลย <laughs> เบิ่งนะเต็มอยู่ โอเคเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ประมาณ จังโมงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อนเด้อ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วฝั่งโน้นสามทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ อัน ย่าก็เอา เฮ็ดแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะได้แพ็คกัน แพ็คก้อนน้อย ตรงนี้เนาะเดี๋ยวประมาณหกทุ่มตีหนึ่งฝนสิตกว่าสั่นพยากรณ์อากาศว่านะพอดี เอาอันหญ้าเข้าโกดังแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโกดังหญ้าเด้อนี่จ้าพี่น้องคะ เอาหญ้าเข้าโกดังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันฝั่งนี้ที่เป็นฟืน <laughs> ไม้เอามาเฮ็ดฟืนจะไม้ล่มแล้วก็เอาไปตัดมันมาเฮ็ดฟืนขายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่รู้บ่ทันได้ตัดเทื่อ จักสิได้ตัดขายยามใดให้มันแห้งก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม้ล้มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอาหญ้าเข้าโกดังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าปีนี้ไม่ได้เยอะเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วอะ เต็มโกดังเลยจ้ะพี่น้องจ้ะโกดังใหญ่ๆนี่เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แต่ว่า ปีนี้ได้แค่ ไม่ถึงครึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าอากาศไม่ดีเนาะค่ะเนาะ อากาศไม่ดีเราทำได้แค่หน่อยเดียวค่ะ ทำหญ้าแห้งได้แค่หน่อยเดียวเนาะค่ะเนาะนอกนั้น ก็เฮ็ดเป็นก้อนกลมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะปีนี้ได้เป็นก้อนกลมแบบนี้เยอะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะพี่น้องจ๋าที่อยู่ ที่อยู่อ่า ป่าที่อยู่ไอ้ที่ปลูกหญ้ากลางลานกลางป่าที่ปลูกหญ้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยังบ่ทันได้เอากู้เข้ามาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้เต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋าได้ลายอีหลีแบบนี้น่ะแต่ว่าบ่ได้แบบก้อนน้อยเยอะเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า โอเคพี่น้องคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะใหม่ศรีพาดู แพ็คหญ้าเป็นก้อนเล็กเนาะค่ะเนาะเป็นก้อนน้อยๆจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีเด้อจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปหาอาบน้ำอาบท่าก่อนเด้อคันแหงพี่น้องค่ะคันคักคันแน่นี่